เด็กศิลปากรมีไฝที่มือทุกคนจริง ๆ หรือเปล่า
ปวดหัวเลยวะ มันเกี่ยวกันปะ
คำถามนี้มันยากเกินไป
ต้องต้องถามกลับก่อนว่าทำไมรู้จักแต่สองคณะนี้
เด็กศิลปากรโดนถามอะไรกันบ้าง
ตกลงแล้วศิลปากรมีกี่วิทยาเขตกันแน่ มีสามค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคิดก่อน เพชรบุรี สนามจันทร์ เมืองทอง วังท่า มีสี่ค่ะ
เป็นเด็กศิลปากรต้องรำสวยแน่ๆเลยใช่ไหม
เอาตัดไปหนึ่งคน เออ สวยไหมคะ สวยไหมกดโหวตกดโหวต
เด็กศิลปากรมีไฝที่มือทุกคนจริง ๆ หรือเปล่า
อ่า ให้ดูนะคะ
ที่เจอเพื่อนนะไม่รู้ว่าแบบมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงแต่ว่าคนมีไฝที่ข้อมืออะไรเงี้ยก็คือเยอะที่เคยได้ยินมานะคะ คือเหมือนประมาณว่าคนที่มีไฝที่ข้อมือเคยทำงานในวังเมื่อก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือเหมือนพอเรามาเกิดในชาตินี้เสร็จปุ๊บก็เลยได้เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่กับในวังเหมือนเดิมแบบเป็นวังท่าพระ
ทำไมเด็กศิลปากรต้องใส่ต่างหู ถ้าสมัยก่อนอาจจะเป็นแบบว่าในหมวดของเด็กศิลปะ อย่างใส่ข้างเดียวหมายถึงอะไรอย่างเงี้ย คือด้วยความเป็นเด็กศิลปะอาจจะต้องมีสัญญาที่แบบแสดงให้คนรู้ หรือใส่สองข้างไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย คือการทำอะไรที่แปลกแตกต่างสร้างสรรค์มันน่าจะเป็นเหมือนแบบว่า character ของเด็กศิลปากรอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าในสมัยนี้ใส่เหมือนเด็กศิลปากรใส่กันทั้งหมดอะไรเงี้ยรู้ว่ามันเป็นเรื่องของแฟชั่นมากกว่า
ศิลปากรไม่ได้มีแต่คณะจิตรกรรมกับโบราณคดีหรอคำถามคือใช่ไอ้คำตอบคือใช่เอาใหม่
เขาต้องการความเรียวใช่ไหม
มันเก่งเข้าใจไหมเอาใหม่เอาใหม่ ให้มันตั้งตัวก่อนดิ ใช่ค่ะไม่ได้มีแต่สองคณะนี้นะคะซึ่งอาจารย์คิดว่าณปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่น่าจะทราบแล้ว
เป็นวิชาการมากเลยเนาะ
ก็ฉันเป็นคนแบบนี้
ต้องต้องถามกลับก่อนว่าทำไมรู้จักแต่สองคณะนี้ใช่ไหมสถาปัตย์อยู่ไหนมัณฑนศิลป์อยู่ไหนใช่ไหม
บ้านเรามีเยอะแล้ว
นั่นน่ะสิ
เรียนไปเป็นศิลปินของกรมศิลปากรเหรอลูก ใช่และไม่ใช่ฮะสามารถเข้าไปเป็น ทำงานให้กับกรมศิลป์ได้ แต่บางคนก็ไปเป็นศิลปินที่ไม่ต้องอยู่กรมศิลป์ก็ได้
เขาต้องจับใช่ไหม
ใช่ใช่โอ้โหคำถามยากมากยัง
ทำไมเด็กศิลปากรต้องติด
แล้วทำไมเราถึงต้องติดวะพี่
มันก็เป็นแบบ ชีวิตทั่วไปอ่ะมุมมุมเรานะมุมเราเราเลยไม่ได้มองว่าติดแต่แบบคณะอื่นมองพวกเราเข้ามาอาจจะรู้สึกว่าติดก็ได้อะไรเงี้ยเออ
ต้องรำสวยแน่ๆใช่ไหม บางคนก็อาจจะไปสับสนกับคำว่ากรมศิลป์การรำเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบที่กรมศิลปากรจะต้องดูแลและดำรงไว้
เรียนในกรมศิลปากรหรือเปล่าจ๊ะคำถามนี้อาจารย์ก็เจอบ่อยเราไม่ได้เรียนในกรมศิลปากรกรมศิลปากรกับมหาวิทยาลัยศิลปากรต่างกันกรมศิลปากรจะทำหน้าที่ดูแลกำกับศิลปะวัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมแต่มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นสถานศึกษา ของรัฐอยู่ภายใต้กระทรวงศึกษาธิการ
อาจารย์ศิลป์พีระศรียังสอนอยู่หรือเปล่า He's gone He's gone เขาจากไปได้ดีแล้วครับ
เด็กศิลปากรกินเหล้ากินเบียร์เก่งทุกคนแน่ๆเลยใช่ไหม ไม่รู้ว่ากินเก่งไหม แต่ว่าไปที่ร้านก็รู้จักแทบทุกคนค่ะ
เรียนศิลปากรวาดรูปเก่งใช่หรือเปล่าจริงๆถ้าไม่ใช่คณะที่เขาเรียนศิลปะจริงๆก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องวาดรูปเก่งทุกคนเรียนศิลปากรไม่ใช่ว่าเก่งศิลปะเรียนศิลปากรเก่งอย่างอื่นก็ได้
เรียนอยู่แถวท่าพระใช่ไหมแล้วดูพระเครื่องเป็นหรือเปล่า เป็นคำถามที่เจอบ่อยนะครับไม่เป็นหรอกครับ
จริงๆแล้วศิลปากรเนี่ยมีทั้งหมดกี่วิทยาเขต
ศิลปากรก็จะมีทั้งหมด สิบสาม คณะ ก็จะวิทยาเขตก็จะมีที่วังท่าพระ มีที่สนามจันทร์จังหวัดนครปฐม มีที่วิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มีส่วนต่อขยายการศึกษามาอยู่ที่เมืองทอง เมืองทองเนี่ยจริงๆอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะ แต่คนจะเข้าใจว่าอยู่ที่กรุงเทพไม่ใช่นะคะ
ทำไมเด็กศิลปากรต้องใส่ต่างหูห่วง
บ้าไม่มีใครใส่บ้าบอ ตลกแล้ว ใครใส่หน้าใครใส่หน้า
ใครใส่หน้า
นั่นแหละก็เก๋ๆ
just fashion ว่ะแก
แต่ว่าไม่ใช่เฉพาะเด็กศิลปากรเห็นเด็กที่อื่นเขาก็ใส่กันปกติ
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่แต่แบบเราอาจจะใส่เยอะหน่อยเพราะว่าเราเป็นห่วง
สัมภาษณ์เดี่ยวเลยจริง
เรียนไปเป็นศิลปินของกรมศิลปากรเหรอลูก
ก็ไม่ใช่หรอกค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นมหาลัยมหาลัยหนึ่ง เรียนแต่ละสาขาจบไปมันก็มีงานเฉพาะของมันไม่จำเป็นต้องไปเป็นคนในกรมอย่างเดียว
เรียนศิลปากรวาดรูปเก่งใช่เปล่า ก็วาดไม่เก่งวาดไม่ได้ด้วยวาดหมาไม่เป็นเลย
เรียนศิลปากรกินเหล้าเก่งไหมไม่ ไม่เลยแทบจะไม่กินเลยดีกว่า เพื่อนตอนอยู่เพชรก็คือลงร้านทุกวันเลย แต่เราแบบไม่ค่อยไป
เป็นเด็กศิลปากรต้องรำสวยแน่ๆเลยใช่ไหมรำให้ดูไหม เอ๊ะ ไม่ใช่ปะ
เรียนศิลปากรมีไฝที่มือไหม มีค่ะ มีเอามือสั่น <laughs> ตื่นเต้น ต้องให้ดูปะ
ถ้าไม่มีไฝนี่เรียนได้
เรียนได้ดิ
มันอยู่ที่ความรู้
ไอ้ไฝเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่คือเป็นส่วนที่น้อยน้อยน้อยแต่จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะเวลาเราเรียนเราใช้ความรู้ใช้สมอง
ที่เราเรียนมาจนจบก็เพราะเรามีตรงนี้
ไม่ใช่เพราะว่าเรามีตรงนี้
อาจารย์ศิลป์พีระศรียังสอนอยู่หรือเปล่า สอนวันนั้นเห็นขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส
ทำไมเพลงประจำมหาวิทยาลัยต้องเป็นภาษาอิตาลี เอ้า
เอาเป็นภาษาอิตาลีเหรอ
มึงเพิ่งรู้เหรอ
ขอสักหนึ่งท่อน เปลี่ยนหยิบหยิบหยิบ
ทำไมเพลงประจำมหาวิทยาลัยเป็นภาษาอิตาลี ผมว่าเพราะอาจารย์ศิลป์ พีระศรีผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเป็นชาวอิตาลี และเพลงซันตาลูเซียเป็นเพลงที่อาจารย์ศิลป์ชอบร้องในเวลาทำงาน